Hello What I eat in a day วันกิ๊กกินอะไรบ้างไหนใครเคยเจอคนทักแบบนี้บ้างผอมเงี้ยวันๆกินอะไรบ้างปะก็เลยจะมาป้ายยาของที่อร่อย
1 หอบ วันเนี้ย
แล้วก็กินบ่อยๆ
เห็น
ตัวเล็กเงี้ยกินเยอะนะจ๊ะแรกหลังจากที่ตื่นนอนเลยนะคะ
มือ
ก็คือต้องกินเวย์ก่อน เพราะว่ามันสะดวกแล้วก็ช่วงนี้ต้องการจะเพิ่มน้ำหนัก กินอันเนี้ยแก้วเดียวแล้วก็อยู่ท้องทำงานได้เลยจ้าแล้วก็จะเริ่มถ่ายงานเลยนะคะ
ท้อง เสร็จ
ตอนเช้างานไปสักพักก็จะเริ่มหิวนะคะชวนแฟนเราไปกินข้าวข้างนอก
ถ่าย ก็เลย
ร่างกายมันต้องการของแซ่บร้านที่จะไปเนี่ยก็เป็นร้านประจำเลยนะคะปัญหาก็คือร้านเนี่ยรอคิวนานมาก
แล้ว แต่
อันนี้กิ๊กมาก็เป็นคิวที่ 11 เข้าไปแล้ว ก็เลยไปแวะกินร้านคุกกี้ร้อนก่อน อันนี้ชื่อร้านครีมเมอรี่นะคะ ก็อร่อยมาก แล้วไม่รู้เป็นไรกินข้าวแล้วต้องเลอะแบบเนี้ยใครเป็นเหมือนกันบ้างคะไม่ชอบทิชชู่ตามร้านอาหารเลยมั่นใจในความสะอาดแล้วส่วนใหญ่ก็จะบาดผิวบางทีเช็ดแล้วก็จะเป็นขุยๆเศษๆปกติกิ๊กก็จะพกทิชชู่มาเองนะคะ
แล้ว เพราะว่าไม่ หรือ
อันนี้เป็นของ Double A ตัวไว้ตลอดจะกินข้าวหรือว่าเข้าห้องน้ำเนี่ยก็หายห่วงเขาทำจากเยื่อกระดาษธรรมชาติ
พกติด แต่ว่า หนัง
3 ชั้นนุ่มไม่บาดผิวไม่แพ้ระคายเคืองแล้วก็ไม่เปื่อยยุ่ยเมื่อซับน้ำด้วยเพราะว่าใช้แค่แผ่นเดียวก็ซับน้ำได้หมดแล้วก็มีติดไว้ทั้งที่บ้านแล้วก็บนรถเลยนะคะพกพาไว้ด้วยถึงพรีเมียมทิชชู่ต้อง
เหนียว ไม่ ประหยัด กิ๊ก นึก
Double A Care Pure and Premium Tissue ผิดหวังนะพรีเมียมจริง
ไม่